กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน สายๆจักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณนะครับ 11:14 นาทีก็คือ 5:14 นาทีกันแล้วนะครับตอนนี้ มาพบมาเจอกันคลิปนี้ แอดวิไลครับได้มาแล้วตัวเลขแนวทางนะครับของ เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ สำหรับเซียนสอสลับเงินพารวยนี่นะครับถือว่า เลขเด่นของเพิ่นนะครับ ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับสำหรับสอสลับเงินพารวย 16 มิถุนายนครับ 2568 นะครับ เข้ามาเบิ่งกันมาติดตามกันนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแดดร้อนอบอ้าวนะครับ แอดวิไลก็ยังสลืมสลือกันอยู่นะครับ เสียงเบาเสียงจ่าพูดคุยยังบ่ชัดเจนปานใด นะครับ ถือว่า หลายมือแล้วนะครับ ยานี่ว่ามันกินมือละกำ <laughs> นะครับ FC เอาก็ต้อง ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจนะครับ เป็นพ่อหนหวยเป็นพ่ออยู่ยากๆนะครับ FC นะครับกินยา นะครับ เป็นประจำตอนนี้นะครับ สำหรับสอสลับเงินพารวยครับงวดนี้ เฮาจะเริ่มจากเลขเด่นก่อนนะครับเริ่มจากเลขเด่นก่อน เลขเด่นของเพิ่นนะครับมาให้เห็นตลอดนะครับ เด่น งวดนี้เซียนสอสลับเงินพารวยครับเด่นมาที่ 7 5 9ครับ 7 5 9แนวทางจะเป็นบนบวกล่างนะครับ เป็นบนล่างนะครับ759นะครับจับคู่ เริ่มกันเลยครับ74เขียนตามเลยเด้อ FC รุ่นสวเฮานะครับเขียนตามเลย74 76 73ต่อไปครับ58 53 51 98 94 96นี่คือ ชุดเต็มนะครับที่ว่าเป็นชุดเต็มนะครับ ที่ เซียนสอสลับเงินพารวยส่งมานะครับ จับคู่ออกมาครับได้9ชุด นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ7 5 9นะครับนั่นคือเด่นบนลางนะครับมาให้เห็นแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์1ตัวแน่นอนนะครับ จับคู่ครับมี94ขออภัยครับ74 76 73 58 53 51 98 94 96นี่คือชุดเต็มนะครับ มีทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ9ชุดนะครับ9ชุด นะครับ ถ้าเฮาเบิ้งแล้วนะครับเบิ้งให้ดี759จะเป็นหลัก10นะครับ759เป็นหลัก10นะครับ759เป็นหลัก10เฮามาเบิ้งกันตัววงกลมนะครับ แอดวิไลกระทวนให้ฟังไปแล้วนะครับสำหรับ ชุดจับคู่นะครับ เอาวงกลมชุดแรก74 58 51แล้วก็96นี่คือตัววงกลม ของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ ได้มาแล้วฝ้าวนำเสนอให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ สรุป วันที่14ครับมื้อนี้ 14 มิย68สรุปให้ FC ได้ติดตามกันแล้ว นะครับแคปหน้าจอกันเลย นะครับวงกลมให้4คู่ครับ74 58 51 96นะครับ อันนี้ทางจะเป็นบนล่างนะครับสำหรับเส้นสอสลับเงินพารวยนะครับ เด่นนะครับ จุดโฟกัสจะอยู่เลขเด่นนะครับ759นี่มาให้เห็นแน่นอน1ตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดตามกัน ฝากแชร์ออกไปนะครับ อาจจะได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังแรงใจกันอยู่ตลอดนะครับ สำหรับ แอดวิไลกับบ่มีหยังตอบแทนบุญคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกัน นอกจากหาตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนกัน หาโชคหาลาภมาให้นะครับจังได้ก็ให้ FC ทางช่องใดมีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู้คนนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 2568 กัน กับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอนะครับอยากให้เข้าทุกสำนักอยากให้เข้าหลายๆ นะครับ เพื่อว่า FC คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกันนะครับนั่นคือความตั้งใจการทำงานของแอดวิไล และก็ การที่เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณนักคำนวณทุกสำนักขอ ขอบคุณเซียนซอสลับเงินพารวยนำนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ สุขๆมันๆร่ำรวยทุกท่านนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ